บางตามจะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ อ
มาเจอกับกัมพูชาครับ พูดไทยครับ <laughs> เอาลอง
วัน วันนี้เราก็จะมาอ่านหนังสือ
หนังสือไทย
ใช่ เป็นกอไก่
ทอง
เออท่องหนังสือท่อง
กอไก่
ท่องหนังสือ
หนังสือไทย
ทองกอไก่
ไทย ท่องกอไก่ค่ะ
อ่ะลองดูเอา
กอเอ้ยกอ
หนึ่งสองสามไอ้นับก่อน
เอ๊ะ
หนึ่งสองสาม let's go
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างขวางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามฟรีซอกระเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมผันตอมตะหุนหันทอฐานเข้ามาลองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องมีมนตอเต้าหลังตุงทอทุ่งแตกโชนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวะควายบอใบไม้ทับผมปอปลาตาปุงพอพึ่งทำรังฟ้าฟ้าหนหานฟ้าฟ้าพอพานกวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง
Victory
พอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงพายลาววอแหวนลังยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือด่างพนอหอหีบใส่ผ้าดอจุฬาผ้าพยองออ่างเนืองนอฮอนกฮูกตาโต
ฮะ เย
ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
้แล้ว เราจะ มาท่องอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกไหม
ไม่มีมีแค่นั้น
ไม่มีเหรอ มีเป็นภาษาเขมรไหม กอไก่ภาษาเขมรอ่ะมีไหม
อืม ไม่มีมีแต่เลข
เฮ้ยต้องมีดิ
ไม่มีแล้วจะอ่านยังไงอ่ะ
กอคอไง
ไม่เอา
เอาลอง เราลืม
กอคอโกโคงูจอชอโจโชโยตอทอดัวทวน นอตอทอโตโทโน บอพอปูโพโมโยโรโว ซอฮอลออ
เอาไอ
รึก S S I
อ่า
S S I สเอสเอสโอสโอสเอือสเอสเอือสเอีย
เอือเอียอีเซไอ
สเอสแอสไอสอสเอาสอมสอมสอัมสอาสโอสเอสอ
โอสอมสามสอสโอเซสอ <laughs> แล้วอะไรอีกอ่ะ
มีแต่เลขอย่างนั้น เลข
เลข
เลขคนเดียว นับหนึ่งถึงห้าสิบ
เออนับหนึ่งถึงห้าสิบลองดูไอ้อนุบาลอันนี้อนุบาลใช่ป่ะ
อนุบาลสาม
เฮ้ย รู้ตัวหน่อย <laughs> อนุบาลสามเอ้ย
อ่าเราจะมานับหนึ่งถึงห้าสิบ
อ่ะลองดู นับหนึ่งถึงห้าสิบค่ะเย่
หนึ่งสองสาม อ่ะเอาพ่อนับเลยอ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ
นับนับนับเป็นภาษาบ้านเราเนี่ยภาษาเขมร
ภาษาบ้านเรา
เออหนึ่งถึงห้าสิบถึงป่ะ
เออ เออน่าจะได้นะไม่รู้
อ่าได้ไม่ถูกเอาทำไมลืมเลขของบ้านตัวเองวะเอาลองดูหนึ่งหนึ่งเอ่อมวยปีใบลองดู
មួយ ពីរ បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ ប្រាំពីរ ប្រាំបី ប្រាំបួន ដប់ ដប់មួយ ដប់ពីរ ដប់បី ដប់បួន ដប់ប្រាំ ដប់ប្រាំមួយ ដប់ប្រាំពីរ ដប់ប្រាំបី ដប់ប្រាំបួន ម្ភៃ ម្ភៃមួយ ម្ភៃពីរ ម្ភៃបី ម្ភៃបួន ម្ភៃប្រាំ ម្ភៃប្រាំមួយ ម្ភៃប្រាំពីរ ម្ភៃប្រាំបី ម្ភៃប្រាំបួន
สามสิบ
សាមសិប សាម
สามมวย
សាមមួយសាម ពីរ សាមបី សាមបួន សាមប្រាំ សាមប្រាំមួយ សាមប្រាំពីរ សាម បី សាមបួន
สามใบ ใส่
សែ សិប
สับ ใส่มวย
សេមួយ សេពីរ សេបី សេបួន សេប្រាំ សេប្រាំមួយ សេប្រាំពីរ សេសេប្រាំបី សេ ប្រាំបួន ហា សិប
ใบใส่โบ ห้าแซ่บแล้ววันนี้มีมีงานบ้านไหม
วันนี้ไม่มีเพราะว่าเราจะมาเอามาอ่านก่อนแป๊บนึง
อ่าเอามาอ่านดิอ่า เดี๋ยว
เออ
อัดเมียนมุกรอยพวกนั้นนี่นะ
ตอนนี้เราก็มีงานบ้านสองงานนะ
อ่า มาดูหน่อย
อ่า
อันนี้ไงอันนี้แบบทำแบบสบายสบายใช่ปะ
อ่ะเราจะเอางานบ้านใหม่ก่อนนะ
อันนี้วันนี้ทำแบบสบายสบายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นชื่ออันนี้เนี่ย
เออ ชื่อใครอ่ะ
สระอำ
สาม
ใช่สระอำ
นี่ทุกคนมาดู
ดูเราจะอ่านนะ
เออ ดูคอมเมนต์อ่านภาษาไทยให้ดู <laughs> เดี๋ยว
กอำกำอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอไทยก่อนทำไมมันไม่ชัดวะ เดี๋ยวพอไทยมันชัดหน่อย
ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ
ก็พอไม่มีกล่องถ่ายไงพอขายในโทรศัพท์อ่าอ่าอ่าแล้ว
กอำกำจออำจำถออำถำรออำรำ แค่นั้นแล้ว
อ่า
เราก็จะมาอีกหน้าหนึ่ง
วันนี้วันนี้จะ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 ทำแบบสนุกสนุกใช่ป่ะ
ใช่
อ่าเอาเอาอะไรอีกอะมีอะไรอีกไหม่
นี มอม้าสระอามออามาหนอหนูสระอีนออีนีมอม้าสระอีมออีมีบอใบไม้สระโอบอโอโบสอเสือสระอีสออีสีดอเด็กสระอำดออำดำมานีมีโบสีดำ
มามีมีโบสีดำ
ใช่
อ่ะ
อันนี้คือว่าวเรานะ
อะไรอ่ะ ในว่าวอ่ะเราเขาบอกว่าพอพอ
อันนี้ก็ เนี่ย
ไทยฉันอันนี้เขาเรียกว่าว
อันนี้คือว่าว
ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรอ่ะ
เคลง
เคลงเคลงเคลงบินได้ใช่ป่ะ
อันนี้คืออันบินได้อันนี้คือเด็กสองคน
อ๋อเด็กใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยเด็กมีเด็กมีใส่เสื้ออย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็มี
เด็กอ้วนนะใส่เสื้ออย่างนั้น
ไม่อันนี้ไม่ใช่คือหนู อ่ะเราก็จะมาเรียนสระเอนะคะ
<laughs> เอออะไรอ่ะดูชัดๆให้ดูใต้ในกล้องเลยฉัน
อันนี้คือสระเอ
พอนะพูดชัดๆดิ ไม่ได้
อันนี้คือสระเออันนี้จะระบายไม่ใช่นะ
เออสะเอสะเอ อ่ะลองอ่านดู อ่ะลองดูคอมเมนต์อ่านภาษาไทยอ่านหนังสือไทย
จอจานสระเอจอเอเจทอทหารสระเอทอเอเท กอไก่สระเอกอเอเกหอผานสระเอพอเอเพหอหีบสระเอหอเอเห
อืม บอก
แต่ตอนนี้เราไม่ได้อ่านเป็นคำนะ
เออ เดี๋ยวถ้าก่อนจะจบก็
ตอเต่าสระเอตอเออตอเต่าสระอาตออาตา นอสอเสือสระอีสออีสีทอทหารสระอาทออาทายอยักษ์สระอายออายาหอหีบสระอูหออูหู ตอเต่าสระโอตอโอโต ตาสี
สีอะไร
ทา สี
ทาสีทาสีอะไร ทาสีไอ้ทูเออ
หูโต หูโต
มูโตเหรอ
นี่ นี่แหละที่เขียนที่โรงเรียน
ใช่ป่ะถูกไหม
ใช่
<laughs>
ก็หูโต
ตาตา
อ่ะอันนี้คือเราจะนับหนึ่งถึงห้าสิบนะ
ตาอะไรอ่ะ ตา เขาอ่านเมื่อกี้ว่าอะไรตาตาทาซี หัวโตป่ะหูโตอ่ะ
หูโต
หูโตอ่ะหูนี่หูหูนูอ่ะหู
ไม่ไม่ใช่หูหมา
อ้าว ไม่ใช่
อ๋อ
จะทำมา
หูอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปถามครูมา
อืมหูโต
อันนี้คือเลขของเรานะ ที่เราเขียนมาจากโรงเรียนอันนี้งานบ้านเก่าไม่ได้เอางานบ้านใหม่มาเพราะว่าวันนี้หยุดหนึ่ง
อ่า แล้วแล้วบอกบอกเขาว่ายังไงอะรอติดตามงานบานใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
แล้วเจอเจอเจอกันวันไหนอ่ะ
วันน่ะ เจอกันวัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้เราไปโรงเรียนเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอนเที่ยงดึกๆนะคะ
งาน แล้ว เฮ้ยตอนตอนตอนเย็น
ตอนเที่ยง
ตอนเย็น
ตอนเที่ยงเที่ยง
อ้าวคอมเมนต์พูดไทยไปแล้วครับ
ตอนเที่ยงดึกดึก
ตอน ตอนเย็นเออเออตอนตอนดึกประมาณประมาณ
ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
ทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ถ้า บอกเขาบอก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 คนดูถ้าถ้าชอบหนูก็ฝากกดติดตามกดไลค์
ถ้าชอบหนูก็กดติดตามกดไลค์ในช่องนี้นะ
กด
กดแชร์
คะ
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
กดเสียกดชี กดแชร์ไทย
กดแชร์
เออก็ภาษาอังกฤษเนาะ ก็เราเป็นคอมเมนต์พูดไทยไงเราจะชัดได้ยังไงเนาะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราก็จะมานับหนึ่งถึงห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ต้องนับมั้ง
ไม่ต้องนับเราไปหาอันอื่นทำนะ
พ่อพ่อ ต้องหาหาอย่างอื่นดูก่อนเราทำคลิปแบบสบายสบาย
นี่อันนี้มันกอไก่นะอ่านไปแล้ว
เออ
นี่นี่นี่
แล้วแล้ววันไหนจะมีเมนูอะไรกินอร่อยๆอ่ะ
อืมก็วันพรุ่งนี้เพราะว่าที่โรงเรียนมีอาหารอร่อย
นะ เอ้าทำ
ที่บ้านก็อร่อย
ถ้าถ้าถ้าโรงเรียนมีอาหารอร่อยๆไม่ได้ไม่ถ่ายมาได้มามาถ่ายคลิปดิต้องต้องเอามาด้วย ขอคุณครูคุณครู <laughs> ขอ ขออาหารมามาทำคลิป
เออคุณครู แต่พี่คุณครูจะห่อไปให้ลูกคุณครูแต่เขาชื่อพี่ปิ่นมุก
เออ
ป สี่
อุ้ย เรียกว่านูเหรอ
อืมก็เขาโตแล้วนี่
แล้วนูจะกลับเขมรเมื่อไหรนะ
เออไม่รู้ต้องกลับเดือน
แล้วถ้ากลับเขมรแล้วไปไปเรียนอยู่เขมรอีก
หนึ่ง ใช่เราต้องเล่นอยู่คอมแมนอีก
กลับมาเมืองไทยไหม
อืมกลับเพราะว่า คิดถึงเพื่อนๆอืม
เอ้ยแล้ว ถ้าถ้ากลับมาเนี่ยเพื่อนเพื่อนนู่นแหละถึงนู่นแหละปหก
ไม่เพื่อนๆพี่ป หกเขาก็ถ้าเขาจบแล้วเขาก็ได้เมียได้ผัวแหละ
ยังเขาเรียนต่ออีกยังไม่ถึงเขานู่นเรียนต่อและมีงานทำมีทำธุรกิจหลายอย่าง
ใช่แล้วเขายังมีงานทำแต่หนูอนุบาลสามเดี๋ยวหนูก็จะขึ้นปหนึ่งแล้ว
ลูก เออเดี๋ยวกลับบ้านไป
น้องอนุบาลสองก็น้องก็ต้องขึ้นปสามน้องก็ต้องขึ้นอนุบาลสาม
ดูก็คำไปถึงเขาเลย
แล้วน้องอนุบาลหนึ่งก็ต้องขึ้นอนุบาลสอง
อันนี้พูดไป
แล้วพี่พีก็
พูดพูดไปเขาดูไหมเนี่ยเราพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราพูดไปก่อนเนาะ
ใช
ทำคลิปไปก่อนทำเล่นๆไปก่อนเดี๋ยว
่
ถ้าถ้าถ้าเขาชอบหนูก็เขากดติดตามเนาะติดตามแล้วหนูจะทำคลิปอีกต้องทำคลิปสนุกสนุกนะ
ใช่
คลิปแบบสบายสบายอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอางานบ้านใหม่นะคะเพราะว่างานบ้านใหม่ก็มี
อ่า อืม
เรื่องมาก
อืม
แต่เรายังไม่หมดอยู่นี่อีก
อะไรอ่ะนั่นน่ะของเก่าเปล่า
ของเก่าแต่จะมีงานบ้านมา
อืมของเก่าก็ไม่มีงานบ้านนี่
นี่ก็นี่ไง
ก็นูเขียนเล่นเละเทะแล้วนะ
เขียนเล่นเลยเท่แต่หนูไม่ได้เขียนไอ้ตรงที่ครูให้เขียน
อืม
หนูเขียนแค่
นายดูดูคอมเมนต์เขียนซื้อไทยให้สวยป่ะ
เออไม่สวย
นะ แมนเขียนซื้อไทยสวยป่ะเราหน้าเราดูหน่อย
แค่ เดี๋ยว ไปหาสระอูก่อนสระอูจะสวยกว่า นี
ไหน่ไหน
สระอ
เออแต่ชัดๆหน่อยดิ
ู ชัดๆอะไรสระอูเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยตัวเล็กกระจิ๋วเนี่ย
เออพอพอไทยนะ โอ้ยังใช้ได้อยู่ คอมเมนต์ยังเขียนซื้อไทยได้อยู่ อ่าโอเค
แต่ตัวอื่นก็ค่อยเขียนไม่
อ่า
ค่อยได้เพราะว่าไม่สวยตรงที่โรงเรียนจะเขียนดินสอแหลมแต่ก็สวยไปหน่อย
อ่า
ระบายสีก็สวย
นี่เราต้องทำคลิปไปครบสิบห้านาทีแล้วเนี่ย ได้สิบสามแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะตื่น
กี่พรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้
ตีเท่าไหร่อ่ะตื่นตื่นตีห้า
พรุ่งนี้ตื่นตีสี่ละมั้งเพราะว่าแม่จะ
โอ้ย
พา
ลูกเก่งขนาดนั้นเลยตื่นตีสี่
ไม่แม่จะ
ตื่นหกโมงเช้านู่น
เออแม่แม่พาตื่นตอนดึก
ตื่นนอนดึกเหรอ
ใช่เพราะว่าต้องอาบน้ำล้างตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวพอจะเรียกนะ
เรียกทำไม
ตีสี่
ใช
ตื่นมาอาบน้ำ
่
อาบน้ำเอ่อแต่งตัว
ตัดเล็บ
กิน ตัดเล็บแล้วก็กินข้าวไปโรงเรียน
แล้วก็ล้างมือปิดแมสสระผม
กินกินข้าวเสร็จ เอ่อ กินข้าว
ตัดผม
อาบน้ำเสร็จกินข้าวก่อน
ไม่ก่อนที่จะกินข้าวล้างมือก่อน
เออล้างมือก็หนูอาบน้ำแล้วอ่ะ
พ่อหนูอยากตัดผม
โอ้ยไม่ต้องตัดละ
ครูให้ตัดผม
ดูนะยาวยังไหมดูดิดูดิ เพื่อตัดผมสั้นป่ะ
ละใช่ตัดผมสั้นตัดถึงคอก็ได้
ស្រាច់ យើងเด้อ
แล้วแต่เรา
นี่แค่เท่านี้เฉยๆไม่ครูเจียวบอกให้ตัด
บอกคุณคุณไม่ใช่คุณครูแล้วแต่เรา
ครูเจียวปสาม
ครูปสามหนูอนุบาลสาม <laughs> แล้วแต่เรา
ไม่แล้วแต่ครูคุณครูบีครูก้อง
นะ
ครูทั้งหมดแหละจะให้ตัด
และและครูครูเอว่าไงอ่ะ
ฮะ
ครูเออ่ะ
ครูครูเอก
อ่า
เออ
เข้าไปโรงเรียนมาครูเอก
เข้าไปโรงเรียนแต่เขาจะไม่ได้
ไม่ยุ่ง
ให้เด็กไม่เขาจะเป็นเหมือน
จะมีผอว่ะผอเข้ามาดูไหม
ผอปหก
ผอปหกเหรอ
ใช่ผอปหกเขาก็จะมีงานทำไปนู่นไปนี่ขับรถไปนู่นไปนี่
แล้ว นะ แล้วผอผอเคยเคยเจอกับหนูไหม
เคย
เขาทำว่าอะไรอ่ะเคยเขาทำหนูไหม
ครูครูผอไม่เคยถามหนูแต่ครูผอหนูเคยสวัสดีครูผอแต่ครูดำก็ปสี่
เออ
ไม่มีอนุบาลสี่นะ
เออ เขาถามว่าลูกเป็นคนที่ไหนใช่ไหม
ไม่เขาไม่ได้ถาม
เฮ้ยพ่อพ่อยังได้ยินเขาถามว่าหนูหนูน่ะคนที่ไหนกันเนาะหนูคนคนเขมร
ไม่ครูไม่ได้ถามมีแค่ครูก้องอย่างเดียวครูก้องอนุบาลหนู
เออ หนูหนู หนูกับชายคนเขมร
คนกัมพูชา
อ่าคนกัมพูชากัมพูชาเนี่ยติด
แต่เรายังไม่อ่าน
เชโมเอง พ่อพ่อมา ตัว
เต้ <laughs> จินเลย
พระ พระกจิล
ผมถ่ายคลิป
อะไรนี้ยัง
นะ จบแล้วจบแล้วฝากฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อืม